กู้ธนาคารครับ กู้ธอสครับอ่าเดือนละ สี่พันหกร้อย บาท หกร้อย บาทนะครับ
กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องเอ๋คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทางช่องทาง YouTube นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับแขกรับเชิญนะคะ คือพี่เอิร์กนะคะเจ้าของบ้านนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าเจ้าของบ้านด้านหลังนะ ที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะเป็นทรงปั้นหยานะคะ เดี๋ยวเรามาบอกขนาดกันก่อนนะคะเดี๋ยวให้วันนี้พาทัวร์นะคะ เจ้าของบ้านพาทัวร์เองเลยนะอ่ะขนาดบ้านนะเฉพาะตัวบ้านอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด ตารางเมตรนะ แล้วก็ต่อเติมนะคะ ห้องครัว ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรเนาะ ต่อเติมซักล้างอีก สิบสอง ตารางเมตร รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตรนะคะ หน้ากว้างนะคะ อย่าเพิ่งงงนะ หน้ากว้างของตัวบ้านอยู่ที่ สิบสองจุดห้า ค่ะ ยาวลึกลงไป สิบ เนาะ ไม่รวมตรงต่อเติมด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันเลยค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวหนูจะพาไปดูด้านในบ้านนะ แต่บอกเลยว่าบริเวณด้านนอกเนาะเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลย ราคานี้นะ งบก่อสร้างที่เท่าไหร่นะคะพี่
หนึ่งล้านสองแสนบาทครับ จบที่ราคานี้ครับ
อืม
ก็คือราคานี้อ่าเป็นราคาที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับผมอ่าก็เลยจบราคานี้
อืม
แต่ถ้าถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวสนใจเดี๋ยวให้เบอร์ติดต่อช่างไว้ที่หลังครับ
อ่าถือว่าดีมากๆนะ พื้นที่นี้นะคะ อยู่ที่เขาชีจันทร์นะคะ จังหวัดชลบุรีที่เองนะ ถือว่าใกล้มากๆแล้วสวยมากๆโดดเด่นมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมอ่ะโทนสีบ้านเป็นสีเทานะคะ ตัดด้วยสีขาวแล้วก็มีหินชายเนาะซึ่งตัดแต่งบ้านได้สวยงามมากๆเลยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านดีกว่าเนาะ ก็ความสูงมีอยู่ที่หกสิบเนาะความสูงจากตัวบ้านนะคะ
นะครับ
ระเบียงหน้าบ้าน อยู่ที่ สามจุดสาม นะคะคูณ หนึ่งจุดห้า มีที่นั่งด้วยนะคะ เดี๋ยวขอสอบถามคุณเอิร์กหน่อยค่ะ ว่าบ้านหลังนี้ค่ะอ่าคุณเอิร์กสร้างในสดหรือว่าซื้อเอ่อสร้างแบบกู้มาคะ
อ๋อ กู้ธนาคารครับ กู้ธอสครับอ่าผ่อนระยะเวลา สี่สิบ ปีนะครับอ่าเดือนละ สี่พันหกร้อย บาท หกร้อย บาทนะครับอ่าถ้าถามว่าอ่ามีคนถามกันเยอะครับว่าสี่สิบ ปีเนี่ยไม่ผ่อนจนฟันร่วงเหรอ ก็คือมันมีเหตุมีผลครับอ่าที่เราจะต้องผ่อน สี่สิบ ปีเนี่ยก็คืองวดมันจะถูกลง
อืม
ทำให้เราสามารถนำเงินไปตัดต้นได้เยอะขึ้น
อ๋อค่ะ
อ่าแล้วมีมีมีคนมาเปรียบเทียบอีกว่าเอาแล้วทำไมเราถึงไม่กู้สัก ยี่สิบ ปีล่ะอ่ามันจะได้สั้นลงถ้าสมมุติว่าเรากู้ในอ่าในงวด
อืม
ยี่สิบ ปีเนี่ยเงินงวดต่อเดือนเนี่ยมันอาจจะแพงขึ้นครับจาก สี่พัน เป็น แปดพัน เก้าพัน แบบนี้อ่าแล้วมันจะหนักเรา ซึ่งถ้าเราผ่อน สี่สิบ ปีเนี่ยอ่างวดละ สี่พันหกร้อย เราสามารถโปะได้เดือนละ สี่พัน สามพัน
อืม
ถ้าเดือนไหนไม่มีเราก็ไม่ต้องโปะอ่าถ้าสมมุติว่าที่ตามที่ผมคำนวณนะครับ ถ้าโปะเดือนละ สาม พัน ทุกงวดบ้านหลังนี้จะหมดภายใน ยี่สิบห้า ปีครับ
อ๋อ ถือว่าเป็นเกร็ดความความรู้นะคะ ที่ดีมากๆเลยสำหรับคนที่มีที่ดินเนาะแล้วก็ยื่นกู้กับธนาคาร นี่รายละเอียดก็ขอบคุณมากๆนะคะพี่เอ๋ที่ให้ข้อมูลเดี๋ยวเราให้คุณเอ๋พาไปทัวร์ข้างในบ้านเลยค่ะ
ครับผม ครับผมเชิญครับ
อ่าได้โอเค นี่นะคะ รายละเอียดมีเพิ่มเติมอะไรไหมคะ จากราคาหนึ่งล้านสองแสนบาท
จากหนึ่งล้านสองแสนบาทก็ส่วนมากก็จะเป็นแต่ค่าพวกที่เราจะต้องออกเองในส่วนของเราก็คือเหล็กดัด ลูกกรงแบบนี้ครับ
อืม ค่ะ
เครื่องทำน้ำอุ่น
ค่ะ
ไฟแต่งต่างๆหรือไม่ก็เตาแก๊สที่เหลือก็คือจบครบในหนึ่งล้านสองแสนบาทเลย
อืม จบ โครงสร้างทำจากอิฐอะไรคะ
โครงสร้างทำจากอิฐแดงทั้งหลังครับ
อิฐแดงทั้งหลัง
อิฐแค่โครงผมหลังคาซีแพคโมเนียแล้วก็เหล็กเป็นเหล็กชุบซิงค์ครับไม่ต้องทาสีครับผมเหล็กโครงหลังคา
อืม อืม อ๋อ
คือตอนแรกเนี่ยก็สองจิตสองใจว่าเราจะเอาอิฐแดงหรืออิฐมวลเบาดี
ค่ะ
ก็คือว่าคุณสมบัติมันก็จะต่างกันเนาะระหว่างอิฐแดงกับอิฐมวลเบาแต่แล้วทีนี้เนี่ยเหมือนพ่อแม่เป็นคนโบราณเป็นคนหัวโบราณก็เลยบอกว่าเอาเอาอิฐแดงสิลูก
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยเอาเชื่อตามพ่อตามแม่โอเคงั้นก็เอาอิฐแดงครับก็เลยใช้เป็นอิฐแดงทั้งหลัง
อืม โอเค ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขนาดห้องโถงกันดีกว่าเนาะ ก็กระเบื้องนะคะ เป็นไซส์กรานิโต้หกสิบคูณหกสิบเนาะ เป็นสีออกขาวเนาะ
ใช่ครับขาวขาวครีมครับ
อ่าประมาณสีขาวเลยนะคะ ขนาดกว้างอยู่ที่ สี่จุดเก้า นะคะ คูณ หกจุดหก ค่ะ ห้องโถงถือว่าใหญ่มากๆนะ และมีความสูงนะคะ จากพื้นถึงฝ้าอยู่ที่ สามจุดสอง เลย ไฟรายละเอียดนะคะ เป็นฝ้าเนาะ ฝ้าหลุมด้วยนะคะเนี่ย อ๋อ ปกติเราจะเจอแต่หลุมในนะ อันนี้หลุมนอกนะคะ
ครับผมก็ตัดขอบด้วยสีชมพูเพราะว่าอ่าแฟนเป็นคนชอบสีชมพูอย่างบัวพื้นเนี่ยครับก็เป็นออกสีชมพูพาสเทล
ใช่ อ๋อ
ซึ่งหายากคือตอนแรกเนี่ยเราจะเอาสีขาวแล้วมาทาเป็นสีชมพูแต่แล้วทีนี้พอไปดูของเนี่ยดันมีสีชมพูพอดีก็เลยเอาสีชมพูใช่ครับจบที่สีชมพู
ค่ะ จบเลยนะคะโอ้โหไม่ว่าจะเป็นเหล็กดัดขนาดเหล็กดัดผีเสื้อยังเป็นสีชมพูเลยนะคะ <laughs> อ่ะ
ใช่ครับ
ถึงบอกว่าไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ อยู่ที่เจ้าของบ้านชอบนะในแต่ละสีเนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่
แล้วก็โทนเป็นสีขาวเลยนะคะนี่
ครับ ที่ที่ได้ที่เอาสีขาวก็คือต้องการความสว่างมันจะทำให้บ้านเราดูกว้างขึ้นอ่าบางคนก็ชอบเป็นสีครีมเป็นอะไรเราก็หาตรงกลางกันกับแฟนว่าเออเราจะเอาสีอะไรดีก็แฟนก็บอกว่าเอาสีขาวไหมบ้านเราจะได้สว่างก็ตกลงกันเป็นที่สีขาวมันก็ได้ส้ว่างแล้วก็ตัดลวดลายด้วยสีชมพูทำให้มีมิติเพิ่มขึ้นครับ
อืม ค่ะ โอ โอ้ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไฟนะ บอกได้คำเดียวว่าหลังนี้นะ ไฟห้องโถงถือว่าเยอะมากๆ เดินมุมไหนก็เจอไฟนะคะ มีถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ถือว่าโห สิบสี่ จุดเยอะมากๆจริงๆค่ะเนาะ เออคุ้มมากๆนะ
ใช่ครับ เพราะว่าอ่าต้องบอกก่อนว่าที่ทำไฟเยอะจุดปลั๊กไฟเยอะเนี่ยคือเก็บกดมาจากบ้านหลังเก่าที่อยู่กับพ่อกับแม่
ค่ะ
ก็คือตอนปลูกอยู่กับพ่อกับแม่เนี่ย ปลั๊กไฟมีน้อยมากอย่างในห้องนอนเนี่ย
อืม
เปิดเข้าไปในห้องเนี่ยก็จะมีปลั๊กแค่สองอย่างก็คือสวิตช์หนึ่งปลั๊กหนึ่ง
อ๋อ
แล้วเราเป็นคนเล่นคอมเล่นกล้องต้องมีตู้เก็บกล้องมีนู่นมีนี่คือพ่วงปลั๊กไฟกันเต็มห้องไปหมดจะช็อตกันตายวันไหนก็ไม่รู้ก็เลยพอ มาเป็นบ้านของตัวเองก็เลยเก็บกดก็เลยจับยัดปลั๊กไฟเต็มที่เลยครับใช่
อ่า จัดให้เต็มจัดให้เต็มเหนียวเลยเนาะอยากได้อะไรก็จัดเต็มที่เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะถือว่าเป็นห้องนอนนี้เป็นห้องนอนที่ใหญ่สุดในบรรดาสามห้องไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาสามห้องครับ
อ่ะห้องนอนที่หนึ่งมีขนาดสามนะคะ มีขนาด สามจุดห้าคูณสี่จุดห้า ถือเป็นห้องนอนที่ใหญ่นะแล้วก็สูงมากๆเลยทีเดียวนะสูงจากพื้นถึงฝ้าก็ สามจุดสอง เนาะถือว่าสูงโดยเพราะแบบ
ใช่ครับ
ปกไม่ปกติอะ <laughs> ปกติแค่สามเมตรเองนะอันนี้ก็ถือว่าสูงมากๆเลยแล้วทำให้ห้องดูโปร่งสว่างเนาะ
ใช่ครับใช่ครับก็คือแต่จริงๆแล้วเนี่ยอ่าห้องนอนเนี่ยจริงๆแล้วตามแบบเนี่ยอาจจะมีห้องน้ำอยู่ในตัว
ทุกๆอ๋อค่ะ
อ่าแล้วทีนี้ ย่าอีกแล้วครับเป็นคนโบราณ
ค่ะ
เขาก็จะถือว่าเอ๊ะมีห้องน้ำในตัวมีน้ำอยู่ในห้อง
อ่า
เอ่อทำตามหลักคนจีนเพราะว่ามันจะมีน้ำมีของเหลวเคลื่อนไหวอยู่ในห้องจะทำให้เราป่วยบ่อยเขาก็เลยมาแนะว่าเออ
อืม
ย้ายไหมย้ายห้องน้ำออกจากห้องนอนดีไหมก็พอดีโดยส่วนตัวที่ว่าเราจะต่อครัวอยู่แล้วเราก็เลยจับ
ค่ะ
ห้องน้ำจากในห้องนอนใหญ่เนี่ยย้ายออกไปไว้ในครัวซะ
อ๋อค่ะ
ครับ
ลืมแจ้งไปเนาะหลังนี้นะคะมีสามห้องนอนนะท่านผู้ชมนะสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัว แล้วก็นะคะมีห้องเช็ดล้างด้วยนะคะถือว่าห้องแบบ perfect จัดได้แบบ ครบจริงๆนะในหลังเดียวแล้วจบเลยนะอ่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะด้านบนถือว่าไฟเยอะมากๆเลยห้าจุดเลยทีเดียวนะ
ครับ ใช่ครับ
อ่ะเราไปดูถึงห้องนอนที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ บ้านเย็นด้วยนะคะเนี่ย มาค่ะประตูก็สวยนะคะอันนี้เป็น ยู พี วี ซี เหรอคะประตู
ใช่ครับเป็น ยู พี วี ซี ครับ
สังเกตนะคะห้องนอนทุกห้องนะเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าลูกบิด
แบบคันโยกใช่เขาควายแบบคันโยก
เขาควายอ่าคือใช่ราคานี้แบบโอโอเคอันนี้ให้ทายว่าเป็นห้องนอนพี่ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ครับเป็นเป็นห้องนอนลูกสาว
อ๋อห้องนอนลูกสาวโอ้โห
ใช่ครับคือห้องนอนตัวเองคืออยู่ห้องนอนใหญ่
อ๋อห้องนอนใหญ่
ครับ
โอเคห้องนอนที่สองนะคะมีขนาด สามจุดห้าคูณสามจุดห้า ถือว่าใหญ่มีกระจกสองบานด้วยนะคะเนาะ
ครับ
แล้วไฟท่านผู้ชมลองดูสิสำหรับลูกๆนะคะที่มีลูกสาวนะไฟสวยมากๆเป็นคิตตี้ด้วยค่ะท่านผู้ชมนะห้องสีชมพูแล้วนะตัดบัวด้วยสีชมพูแล้วนะพูพัดเทลแล้วยังมีตัวนี้มีเพิ่มอะไรไหมคะจากราคานี้
อ่าตัวนี้ไม่มีเพิ่มครับไม่มีเพิ่มจากในราคาตัวบ้านเลยก็คืออ่าในของไฟแต่ละจุดในบ้านเนี่ยอ่าจะมีราคากลางอ่าถ้าสมมติ
อ๋อ ที่ช่างให้อยู่แล้วอ่า
ใช่ครับที่ช่างให้ก็คือถ้าสมมติว่าตัวนี้แพงเราอาจจะไป manage ลดตัวอื่น
อ๋อเอามาเสริมแค่เราไม่ต้องควักกระเป๋าเราออกอีกแล้วอ่าประมาณนี้นะคะนี่ลองดูเป็นแบบและไอเดียไว้เลยนะคะการต่อรองพูดคุยกับช่างนะคะดูพี่เอิร์กเป็นไอเดียได้เลยนะคะ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่
<laughs> สำหรับห้องนอนที่สองอ่ะเรามาถึงห้องนอนที่สามกันเลยค่ะ โอ้อันนี้ก็ถือว่าเอาของเข้ามาแล้วเนาะ
อ่ารกนิดนึงนะครับเพราะว่าเอ่อเตรียมตัวจะขึ้นบ้านใหม่วันที่ยี่สิบห้าก็เลยของอะไรที่ซื้อได้ก่อนเนี่ยก็เลยซื้อมาก่อนมันจะได้ไม่ฉุกละหุกอ่าเวลาใกล้เคียงเพราะว่าเราทำงานด้วยอะไรด้วยมันจะต้องมีเวลาวิ่งซื้อของนิดนึงครับ
โอ้ ค่ะ อ๋อ โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้เรามาถ่ายนะคะเพื่อเป็นไอเดียกับท่านผู้ชมด้วยเนาะห้องนอนที่สามมีขนาดสามคูณสามจุดห้านะคะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นห้องสีขาวเนาะแต่ละห้องก็จะสีต่างกันไปนะคะแล้วแต่
อ่ามี มีมีห้องนี้กับห้องใหญ่ครับที่เป็นสีขาวเหมือนกันก็คือแต่ห้องข้างเนี่ยที่เป็นสีชมพูเพราะว่าลูกสาว
ที่สีขาวอืม
request มาว่า
อ๋อ
พ่ออ่าหนูขอสีชมพูได้ไหมก็เลยบอกอ่าได้เพราะว่าเราตามใจลูกครับตามใจลูก
อืมตามใจนะคะอ่า
ก็เลยห้องอื่นๆที่เหลือที่เหลือก็คือเป็นสีขาวเพราะว่าอ่าผมกับแฟนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยจะชอบ
สีฉูดฉาดอ่า
สีฉูดฉาดแล้วก็เน้นลวดลายอะไรขนาดนั้นครับก็เลยจะทำให้มัน clean clean soft ๆดูแล้วสบายตาดูแล้วโล่งอย่างนั้นนะครับ
โอเคถือว่าดีมากๆนะไม่ว่าจะเป็นสีด้านในและด้านนอกเนาะด้านนอกก็สวยด้านในยิ่งสวยหนักเลยท่านผู้ชมอ่ะเรามาถึงห้องน้ำกันดีกว่านะคะนี่
ครับ
โอ้โหปูกระเบื้องสุดถึงฝ้านะคะ ด้านนอกและด้านในนะเดี๋ยวให้คุณบูมเข้าไปถ่ายให้ดูนะคะห้องน้ำนะคะ มีขนาด หนึ่งจุดห้าคูณหนึ่งจุดเก้า นะคะไซส์กระเบื้องพื้นอยู่ที่ สี่สิบคูณสี่สิบ เนาะ
ครับ
อ่ะแล้วด้านบนนะคะเป็นไซส์ เอ่อยี่สิบป่ะคะ
อ่าน่าจะเป็นสักสามสิบคูณ หกสิบหรือเปล่าครับมันแคบแต่กว้างนะครับ
อ๋อ
มันแคบแต่กว้าง
อ๋อโอเคถือว่าเป็นลายได้ดีแล้วก็ตัดสีตั้งแต่แบบลวดลายด้านบนเนาะคือไล่กันไปแล้วก็มีต้นโพนะคะต้นนี้เป็นต้นอะไรคะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ถือตัดสีห้องน้ำได้ดีมากๆนะอ่ะลองทำดูได้นะคะใครที่มองเป็นไอเดียนะคะ
<laughs> อ่า
สามารถมองได้เนาะแล้วก็มีพัดลมดูดอากาศต้องมีเนาะ
ใช่ครับใช่ครับก็คืออ่าในด้านของกระเบื้องในห้องน้ำเนี่ยอ่าเราซื้อที่อ่าระยองโฮมเซรามิกเพราะว่าที่นั่นเนี่ยเขาจะขายแต่พวกกระเบื้องซะส่วนใหญ่แล้วเกรดมันจะโอเคครับแล้วก็เขาจะมีบริการในการขายก็คือเขาจะจัดชุดให้เราหรือเราชอบสีไหนอันไหนลายไหนมา
อ่า อืม
match เดี๋ยวเขาจะทำคอม match ให้เราขึ้นมาดูครับว่าอ่าเราชอบแบบนี้ไหมหรือว่าสีมันกระเด้งกระดอนเกินไปอ่าลายนี้เข้ากับลายนี้ไหมใช่ครับใช่เขาก็จะทำเป็นแบบ
อ๋อ ฉูดฉาดไปมองไม่เข้าอืม
สาม ดี ขึ้นมาให้เราว่าเราจะวางชักโครกตรงไหน อ่างล้างหน้าตรงไหนอะไรตรงไหนเขาก็จะทำออกมาให้เราดูครับ
อ๋อถือว่าดีมากๆนะอ่ะมาค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าถือว่าจัดได้ดีมากๆเลยนะแล้วห้องครัวคือปิดมิดชิดมากนะคือกลิ่นไม่ย้อนกลับแน่นะท่านผู้ชมนะ
ใช่ครับใช่
มาค่ะเราไปถึงห้องครัวนะมีมีบันไดลงด้วยนะคะท่านผู้ชม บันไดสามขั้นเดินลงมานะคะอันนี้ก็เป็นส่วนที่ต่อเติมเนาะเป็นห้องครัวนะคะกว้างๆเลยนะคะห้องครัวมีขนาด
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
สองจุดเก้า นะคะ ห้องครัวมีขนาด สองจุดเก้า คูณ ห้าจุดสาม นะคะ นี่ เปิดไฟตรงไหนคะ
อ่าเปิดไฟนี่ครับ
เปิดไฟให้แบบดูสว่างหน่อยนะคะมีมิติหน่อยนะ
โอเคครับ
ก็ด้านล่างโอ้โหเป็นกระเบื้องไซส์หกสิบคูณหกสิบลายไม้เหมือนกันนะคะเนาะ
ใช่ครับใช่ครับก็คืออ่าแต่ว่าข้อด้อยของกระเบื้องลายไม้นี่ก็คือ
อืม
ลายเขาจะไม่ตรงกัน คือเขาจะพยายามทำให้เลียนแบบธรรมชาติมากที่สุด คือตอนแรกก็ไม่รู้หรอกครับ ก็ไปยืนเล็งว่าเอ๊ะอันไหนยังไงดีจนพนักงานเขาเข้ามาแนะนำว่าพี่ไอ้กระเบื้องลายไม้เนี่ย ลายมันจะไม่ตรงกันนะ เวลาเอาไปปูเนี่ยเราอย่าไปโทษช่างนะว่าลายมันไม่ตรงกัน
อ๋อเหมือน random ไปอ่า random ไปเรื่อยๆอ่า
ใช่ครับใช่ครับ มันเหมือนจะแรนดอมไปแรนดอมไปเรื่อยๆครับ
อืมถือว่าโอเคนะจัดสรรได้ดีมากๆแล้วไฟวินเทจตัวนี้ก็ไม่ได้รวมซื้อเองนะความชอบส่วนตัวอ่า
อันนี้ไม่รวมครับ อันนี้ซื้อเองครับ ใช่ครับที่ไทยวัสดุไม่กี่บาทครับอันนี้
อืมถือว่าดีมากๆแล้วก็ราคานี้ก็รวมก่อ top ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับก็คืออ่ารวมอ่าเคาน์เตอร์ sink ล้างจานครับอ่าตัวนี้อิฐจะเป็นอิฐมวลเบาครับ
อ๋อคือตัวบ้านเนี่ยเป็นอิฐแดงทั้งหลังเนาะแล้วก็ตรงก่อ
อ่าตัวตัวนี้จะเป็นอิฐมวล ใช่ครับ
top เนี่ยเป็นอิฐมวลเบา
ใช่ครับเป็นอิฐเป็นอิฐมวลเบาตัวนี้เป็นอิฐมวลเบาก็คือขนาดสามเมตรห้าสิบสูงรู้สึกจะแปดสิบมั้งครับ อ่าน่าจะ
ถือว่าเป็นรายละเอียดที่ดีมากๆนะแล้วก็ปูกระเบื้องสุดด้วยเพิ่งเคยเจอนะคะหลังแรกนะที่ช่างนะคะปูกระเบื้องให้สุดถึงฝ้าเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วลายสวยมากๆนะแล้วก็มองเห็นวิวธรรมชาติได้ดีด้วย
ใช่ครับ ครับ <laughs> อันนี้ก็ mat ที่ระยองโฮมเซรามิกเหมือนกันครับคือเขาก็จะเขียนแบบ
อืม
เคาน์เตอร์ให้เรากว้างคูณยาวขนาดของห้องแล้วเราก็ลอง match ดูว่า เราชอบอันไหนค่าใช่ครับผนังนี้ไหมเคาน์เตอร์แบบยังไงใช่ครับใช่
ผนังได้ไหม เคาน์เตอร์เป็นยังไง อ่าเข้ากับพื้นห้องเราไหมอ่าประมาณนี้
ใช่ครับใช่ ก็คือพยายาม match ให้มันเข้ากัน
ถือว่ารายละเอียดและ detail คือเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเรามาดูห้องสุดท้ายนะคะเป็นห้องน้ำนะคะเป็นห้องน้ำห้องรับแขกเนาะอ่ะห้องน้ำห้องรับแขกขนาด หนึ่งจุดหก นะคะคูณ สองจุดเก้า ห้องนี้ก็จะสีไม่เหมือนกันนะเป็นสีฟ้านะคะแต่งลายด้วยโลมาเนาะอ่าแล้วก็แบ่งโซนได้ดีมากๆเลยเป็นโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งใช่ไหมคะตรงนี้อืม
ใช่ครับอ่าตรงนี้มีขนาดใหญ่กว่าในบ้านเราเลยสามารถทำอ่าโซนเปียกโซนแห้งได้ แยกกันได้ครับเหมือนเดิมครับอ่ากระเบื้องก็
อืม
match ที่ อ่าระยองโฮมเซรามิกเหมือนกันครับ
อ๋อ
นี่ผมโดนค่าโฆษณาให้เขาไหมเนี่ย
อ่าต้องโฆษณาต้องเข้าแล้วค่ะคนรักบ้านสายหัวเดินต้องเข้านะคะ
<laughs> ครับ
พี่เขาโปรโมทให้ขนาดนี้อ่ะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับข้อมูลเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันดีกว่านะบริเวณซักล้างนะคะ อันนี้ก็ซักล้างก็คือต่อเติมมาจากข้างนอกด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับก็คือต่อเติมมาจากข้างนอกแต่
ถือว่าโอเคเลยว่า คือแยกเป็นโซนได้ดีมากๆนะ
ใช่ครับโซนพื้นที่ซักล้างกับโซนพื้นที่ครัวเนี่ยอ่าเราจะใช้คานคนละคานกับตัวบ้านนะครับใช่ครับคือเรา
ตัวบ้านอืมแยกออกมา
เรายึดกับตัวบ้านแค่หลังคากับกับปูนข้างๆผนังด้านข้าง
ค่ะ
คือแต่ตัวคานใต้ดินเนี่ยเราจะยึดคนละคนคนละอันกับตัวบ้านเพราะว่าอ่าพูดกันง่ายๆก็คือตามหลักเลยก็คือ อัตราการทรุดเนี่ย อ่าอัตราการทรุดของของสิ่งแต่ละสิ่งเนี่ยมันไม่เท่ากัน
น้อยกว่า
อาทิเช่นตัวบ้านเนี่ยหนักกว่าหลังคาตัวบ้านเนี่ยก็สองตันแล้ว
อ่า
อ่าอย่างครัวเนี่ยก็น้ำหนักไม่เท่าตัวบ้านเราจึงไม่ไม่ยึดเข้าด้วยกันครับ
อ่าค่ะค่ะ
อ่าเราจะยึดแค่ปูนตรงนี้อย่างเดียวกับกับอ่ามีชายคาหลังคาที่ติดกันเฉยๆเพราะว่าถ้าสมมุติว่าอนาคตเนี่ยมันมีปัญหาอะไรอ่าเราสามารถที่จะแก้เป็นส่วนๆได้ครับไม่ไม่ต้องแก้ทั้งหมด
อ๋อ
นะครับมองมองภาพตรงนี้
แล้วก็ ถือว่าแบบอ่าเขาเรียกว่าไอเดียดีมากๆเนาะอ่า อ่ะขอไอเดียให้กับท่านผู้ชมที่รับชมช่องหน่อยค่ะอ่ะ
ก็เอาจะจะบอกยังไงดีก็คือปลูกบ้านตามใจผู้อยู่ครับต้องต้องดูตรงนี้อ่าเราชอบแบบไหนสไตล์ไหนเราก็ลองดูแบบนะครับปรึกษาช่างดูงบประมาณของเราอ่าแล้วก็แมทให้มันลงกันครับอ่าว่า แบบที่เราชอบเนี่ยมันโอเคไหมอ่าถ้าเราโอเคเราชอบก็ไม่ต้องคิดเยอะครับลงทุนเลย
อ่ะแล้วมีแรงบันดาลใจอะไรในการสร้างบ้านหลังนี้คะ
อ่าเอาตรงนี้ครับก็คือ บ้านทรงเนี้ยไม่รู้จักเลย
อ่า
อ่าตอนแรกไม่รู้จักบ้านทรงนี้เลย
ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆคือแถวบ้านผมเนี่ยก็คือจะเป็นจั่ว ทรงจั่วง่ายๆเลย
อ่าหรือเพิ่มหวางแหงนที่ปกติอ่า
อ่า ใช่ครับกับเพิงหมาแหงนทรงโมเดิร์นแล้วทีนี้เนี่ยพอ
ค่ะ
เรามาคิดกันกับแฟนว่าเออเราควรแยกออกมาอยู่ อ่าเป็นครอบครัวเรากันเองได้แล้วนะก็
ค่ะ
เริ่มหาแบบบ้านอ่าพอเริ่มหาแบบบ้านก็ไปเจอบ้านทรงนี้ครับทรงปั้นหยา เห็นในเน็ตเนี่ยมันสวยมากในละใน
อือฮึ
Facebook ใน Google เนี่ยมันสวยมาก
ค่ะ
แต่คือไม่รู้ว่าทำออกมาจริงๆแล้วมันจะสวยจริงหรือเปล่าอ่าพอดีทีเนี้ยอ่ามี
จะสวยไหม
บริษัทหนึ่งเขารับทำอยู่แถวระยองพอดีเขามีบ้านที่เขาทำเสร็จอยู่แล้วก็เลยลงทุนขับรถจากเนี่ยครับไประยอง
อ๋อ
เพื่อไปดูบ้านว่าเออมันสวยเหมือนที่เรานี่จริงหรือเปล่าก็ เห็นแล้วก็ชอบก็เลยตัดสินใจกับแฟนว่าโอเคเอาทรงนี้แต่จะบอกกับท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าบ้านทรงนี้ มันเป็นทรงด้านกว้าง ไม่ใช่ทรงบ้านด้านลึกส่วนมากเราจะชินกับทรงบ้านด้านลึกถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วพอมาเป็นทรงด้านกว้างเนี่ยจะมีคนบอกว่าอุ้ยมันใหญ่ อ่ามันใหญ่แต่พอเวลาเข้ามาข้างในจริงๆแล้วเอ๊ะทำไม
อืม แคบ
มันแคบจังมันเล็กจังเพราะว่ามันเป็นบ้านทรงด้านกว้างครับการจัดวางห้องนอน
อ่ะ
เราเลยจะไม่เหมือนกันอ่าแต่ถ้าเรามองในมุมกลับการจับบ้านทรงนี้ครับ หันให้มันตรง
กลับ
มันก็จะเท่ากับทรงอื่นทั้งหมดเลยครับ
อ่านะเห็นไหมคะขอบคุณมากๆนะคะไอเดียแล้วก็แรงบันดาลใจที่ทำให้ท่านผู้ชมนะรับชมแล้วเกิดความฮึกเหิมนะคะในการสร้างบ้านนะคะแล้วก็จัดสรรได้อย่างแบบที่เราต้องการนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมรูปสวยๆกันเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณนะคะพี่เอิร์กมากๆนะคะที่ให้แบบเนาะกับพวกเราด้วยสวัสดีค่ะ
<laughs> ครับผม <laughs> ใช่ครับใช่ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ